สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เก๋ Journey จะพาทุกคนไปสัมผัสความอลังการที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเทียนเหมินซาน เมืองจางเจียเจี้ยค่ะ ดูสิคะ แค่ทางเข้าก็นึกว่าหลุดเข้ามาในหนังจอมยุทธแล้ว
อุ๊ย ดูนั่นสิคะ ตอนนี้จิ้งจอกขาวกำลังหลับปุ๋ยเลย ขนตาที่ยาวเป็นแพนั่นปิดสนิท ดูสงบนิ่งและน่าเอ็นดูสุดๆ เหมือนเขากำลังฝันถึงตำนานรักพันปี บนยอดเขาเทียนเหมินซานแห่งนี้อยู่เลยค่ะ น่ารักจนอยากจะลงไปกอดสักทีจริงๆ
เฮ้ยทุกคนดูสิ เขาลืมตาแล้ว ว้าว ดวงตาสีอำพันนั่นดูมีพลังและมีชีวิตชีวามากเลยค่ะ เหมือนเขากำลังจ้องมองนักท่องเที่ยวอย่างเราอยู่เลย นี่ไม่ใช่แค่รูปปั้นธรรมดานะคะ แต่นี่คือเทคนิคการสร้างสรรค์ที่ทำให้จิ้งจอกตัวนี้ ดูราวกับมีจิตวิญญาณจริง ๆ
มาค่ะทุกคน ถึงเวลาท้าความสูงกันแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่สถานีกระเช้าไฟฟ้าสายยาวเฟื้อย เห็นทางเดินยาวๆนั้นไหมคะ นั่นแหละคือทางไปพิสูจน์ความกล้า บอกเลยว่าที่นี่เขาจัดการดีมาก เป็นระเบียบสุดๆ สมกับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกจริงๆค่ะ แวบเดียว เราก็ได้ขึ้นมานั่งบนกระเช้าสีแดงสดใสลำนี้แล้วค่ะ หุยดูวิวข้างล่างนั่นสิคะ กระเช้าเริ่มไต่ระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว มองออกไปเห็นเมืองจางเจียเจี้ย เล็กลงไปทุกทีค่ะ มองลงไปข้างล่างสิคะทุกคน นั่นคือถนนสวรรค์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ถนน เก้าสิบเก้า โค้งค่ะ ดูความคดเคี้ยวของมันสิ เหมือนมังกรตัวใหญ่ที่กำลังเลื้อยพันรอบภูเขาเลย ใครที่เมารถง่าย เห็นแค่นี้ก็อาจจะอยากหาถุงรอแล้ว <laughs> แต่มองจากมุมนี้มันอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ จีนเขาเก่งมากที่สร้างถนนในที่แบบนี้ได้
และแล้วเราก็มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าความมหัศจรรย์ของธรรมชาติค่ะ ดูสิคะ ช่องเขาเทียนเหมินตงที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขานั่น เห็นความยิ่งใหญ่แบบเต็มตามากค่ะ
และนี่คือภาพที่ทุกคนรอคอยค่ะ เราจะค่อยๆซูมเข้าไปให้เห็นความมหัศจรรย์ของถ้ำเทียนเหมิน หรือที่ทั่วโลกขนานนามว่า ประตูสวรรค์ ทุกคนดูโพรงถ้ำขนาดมหึมานั่นสิคะ มันไม่ได้ถูกสร้างโดยฝีมือมนุษย์นะ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หน้าผาหินปูนเกิดการถล่มจนกลายเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เมตร และกว้างถึง ห้าสิบเจ็ด เมตร ใหญ่ขนาดที่เครื่องบินรบเคยบินโลดผ่านมาแล้วจริงๆค่ะ เห็นสายธารของผู้คนที่ดูเหมือนมดตัวเล็กๆไหมคะ นั่นคือเหล่าผู้พิชิตที่กำลังเดินขึ้นลงบันไดสู่สวรรค์ หรือ The Stairway to Heaven ค่ะ บันไดนี้มีทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น ซึ่งเลข เก้า ในความเชื่อของชาวจีน ถือเป็นเลขมงคลสูงสุด เป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืน และเป็นเลขของจักรพรรดิ การได้เดินขึ้นไปจนครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น จึงเปรียบเสมือนการบำเพ็ญเพียรเพื่อมุ่งหน้าสู่สวงสวรรค์นั่นเองค่ะ มาค่ะทุกคน ถึงเวลาพิสูจน์แล้วว่าการไปสวรรค์เส้นทางลัดสุดล้ำด้วย บันไดเลื่อนทะลุภูเขา บอกเลยว่านี่ไม่ใช่บันไดเลื่อนธรรมดาธรรมดาในห้างนะคะ แต่นี่คือหนึ่งในระบบบันไดเลื่อนที่อลังการที่สุดในโลก เขาไม่ได้มีแค่ช่วงเดียวนะ แต่ยาวต่อเนื่องกันถึง สิบสอง ช่วง แบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ ค่ะ คือ ห้า ช่วงแรกจะพาเราจากลานจอดรถขึ้นไปที่ถ้ำเทียนเหมิน และอีก เจ็ด ช่วงหลังจะพาเราทะลุหัวใจภูเขาขึ้นไปจนถึงยอดเขาด้านบนเลย รวมระยะทางยาวกว่า แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรเชียวนะคะ หลุดออกมาจากอุโมงค์บันไดเลื่อนแล้วค่ะ เราจะเห็นทางเดินที่ลัดล้อไปตามขอบหน้าผาเหมือนเส้นด้ายเล็กๆเลยล่ะค่ะ มุมนี้แหละที่จะทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ได้ชัดเจนที่สุด ดูผู้คนที่กำลังเดินไต่เขาสิคะ ดูตัวจิ๋วเหมือนมดเลย <laughs> ทุกคนคะ ดูยอดเขาแหลมๆนั่นสิคะ นั่นคือหอเทียนเหมินค่ะ เป็นจุดที่สูงที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ความสง่างามบนยอดเขาแห่งนี้ ตั้งตระหง่านท้าลมท้าแดด อยู่บนหน้าผาชัน ที่ดูแล้วไม่น่าเชื่อว่าคนจะขึ้นไปสร้างได้จริงๆนะเนี่ย ที่นี่มีกิจกรรม Base Jumping ค่ะทุกคน เป็นการกระโดดลงมาจากหน้าผาสูง แล้วค่อยกางร่มชูชีพแวบๆก่อนถึงพื้น บอกเลยว่าที่เทียนเหมินซานนี้ เป็นสนามประลองของนักโดดร่มมืออาชีพจากทั่วโลกเลยนะ ใครที่ใจไม่ถึงพอ แค่ยืนดูเฉยๆ ขาก็สั่นพับๆแล้วค่ะ ผ่านจุดพีคของหัวใจมาแล้ว เตรียมตัวเดินต่ออีกนิดค่ะ เพราะความเสียวของจริงที่รออยู่ข้างหน้าคือ ระเบียงแก้วที่เราตั้งใจมาพิชิตกัน
ก้าวขาตามมาค่ะทุกคน ตอนนี้ยืนอยู่บนระเบียงแก้วแล้วค่ะ หุย ดูข้างล่างนั่นสิคะ กระจกมันใสจนเหมือนไม่มีอะไรกั้นเรากับเหวข้างล่างเลย ใจสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ กลัวจริงๆนะคะเนี่ย ไม่ได้โม้เลย
โอ้โห ทุกคนดูนั่นสิคะ บันไดเหล็กที่พาดดิ่งลงไปตามหน้าผาชันเกือบ เก้าสิบ องศา นี่มันความมหัศจรรย์ของวิศวกรรมที่น่าเหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ ระเบียงแก้วจุดนี้ตั้งอยู่บนความสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าเรากำลังเดินอยู่บนตึกสูงระฟ้าเกือบ ห้าร้อย ชั้นพร้อมๆกัน ตัวทางเดินมีความยาวประมาณ หกสิบ เมตร และกว้างเพียง หนึ่งจุดหก เมตรเท่านั้นค่ะ เรียกว่าก้าวไปตรงไหนก็เห็นแต่เหวล้วนๆ ไม่มีทางเลี่ยงเลยล่ะค่ะ
ในที่สุดเราก็มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดกับท้องฟ้ามากที่สุด ใต้ช่องประตูสวรรค์แบบเต็มๆตา พลังงานตรงนี้มันดีมากจริงๆ เหมือนทุกคำอธิษฐานของเราจะส่งตรงถึงสวรรค์ได้เลยล่ะค่ะ คนจีนมีความเชื่อว่าที่นี่คือจุดเชื่อมต่อของโลกมนุษย์และเทพเจ้าค่ะ การที่เราได้ขึ้นมาจนถึงจุดนี้ ถือเป็นมงคลชีวิตอย่างมาก สังเกตผนังหินรอบๆสิคะ เป็นหินปูนธรรมชาติที่ผ่านการกัดเซาะมานับล้านปี จนเกิดเป็นความมหัศจรรย์ที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนในโลก
และนี่ค่ะทุกคน บรรยากาศของเหล่าผู้พิชิต บันได เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น ดูแต่ละก้าวที่ทุกคนค่อยๆก้าวขึ้นไปสิคะ มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจจริงๆค่ะ ใครที่เดินขึ้นไปจนถึงยอด ขอบอกเลยว่าคุณคือสุดยอดคนเก่ง เพราะนอกจากความสูงที่น่าหวาดเสียวแล้ว อากาศที่เริ่มเบาบางลง ยังทำให้ทุกย่างก้าวมันมีความหมายมากจริงๆค่ะ ได้มายืนหน้าประตูสวรรค์อีกครั้งในช่วงเย็นค่ะทุกคน อุ๊ย ทุกคนคะ ดูนั่นสิ โชคดีมากเลยค่ะที่เราลงมาทันเวลาพอดี เพราะตอนนี้เขามีขบวนแห่ด้วยล่ะค่ะ ดูนักแสดงสิคะ แต่งกายด้วยชุดย้อนยุคสีสันสดใสตามแบบฉบับดั้งเดิมเป๊ะๆเลย มีทั้งขบวนธง ขบวนเครื่องดนตรี ดูอลังการมากจริงๆค่ะ เห็นไหมคะว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนเนี่ยตื่นเต้นไม่แพ้แก่เลย ทุกคนต่างชูมือถือขึ้นมาเก็บภาพความประทับใจกันใหญ่ ขบวนแห่นี้เขาจะค่อยๆ เคลื่อนผ่านลานกว้างไป เป็นการสร้างสีสันและบรรยากาศที่หาดูได้ยากจริงๆค่ะ ใครมาจางเจียเจี้ยแล้วเจอแบบนี้ ถือว่าแต้มบุญสูงมากเลยนะเนี่ย
เห็นช่องเขาขนาดมหึมานี่ไหมคะ นี่คือรูโพรงหินปูนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่สูงที่สุดในโลกค่ะ นักธรณีวิทยาเล่าว่า เมื่อประมาณปีคศ สองร้อยหกสิบสาม หน้าผาหินปูนของภูเขาเทียนเหมินซาน เกิดการพังทลายลง จนกลายเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนประตูเปิดเข้าสู่สวรรค์แบบที่เราเห็นอยู่นี้เองค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาของไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยในค่ำคืนนี้ค่ะ ตอนนี้พามาอยู่ที่โรงละครกลางแจ้ง ขนาดมหึมา เพื่อชมโชว์จิ้งจอกขาว หรือเทียนเหมิน Fox Fairy Show ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า นี่ไม่ใช่แค่การแสดงธรรมดาธรรมดานะ แต่นี่คือโชว์ที่ใช้หุบเขาเทียนเหมินซานของจริงเป็นฉากหลัง แสงสีเสียงจัดเต็มบนรันเวย์ธรรมชาติที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะ โชว์นี้อลังการงานสร้างสุดๆ เพราะใช้นักแสดงรวมแล้วกว่า ห้าร้อย คน ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด ห้าร้อย กว่าชีวิต โดยโชว์จะเริ่มแสดงในช่วงค่ำประมาณสองทุ่มสิบห้าของทุกวัน และใช้เวลาทำการแสดงทั้งหมดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ บอกเลยว่าเป็นชั่วโมงครึ่งที่สะกดทุกสายตาจนไม่อยากกระพริบตาเลยจริงๆ เรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมา คือตำนานรักระหว่างชายหนุ่มตัดไม้ กับนางพญาจิ้งจอกขาวค่ะ แต่ความรักระหว่างมนุษย์และภูตมักมีอุปสรรคเสมอค่ะ พวกเขาต้องเผชิญกับบททดสอบและการขัดขวางจากทั้งโลกมนุษย์และเหล่าปีศาจ ท้ายที่สุด ด้วยพลังแห่งรักที่มั่นคง ธรรมชาติก็ได้สร้างสะพานหิน เชื่อมต่อหน้าผาสองฝั่ง ให้พวกเขาได้ครองรักกันในที่สุดค่ะ ฉากนี้คือที่สุดของความอลังการ แสงไฟเลเซอร์พุ่งฉีดไปทั่วภูเขา เปลี่ยนหน้าผาหินปูนให้กลายเป็น stage ที่สวยที่สุดในโลก มันไม่ใช่แค่การแสดงนะคะ แต่มันคือการเฉลิมฉลองให้กับความรักที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ เวลานี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางและพิชิตประตูสวรรค์ไปพร้อมกันนะคะ ทุกยอดไลค์และทุกคอมเมนต์คือกำลังใจที่ดีที่สุดเลยค่ะ แล้วมาลุ้นกันนะคะว่าทริปหน้า เก๋ Journey จะพาไปเจอแลนด์มาร์คสวยๆที่ไหน แล้วกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ